ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 นำคณะลงพื้นที่พบกับครอบครัวว่าที่ทหารกองเกิน เพื่อสร้างความเข้าใจ ความมั่นใจ สิทธิประโยชน์ ก่อนรับราชการทหารปีนี้ พลตรีนิธิ อิงคสุวรรณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ได้นำคณะนายทหารลงพื้นที่ เยี่ยมบ้านทหารกองเกินผลัดที่ 1 และ 2 ประจำปี 2567 ซึ่งจะต้องเข้ารับราชการทหารในสังกัดกองทัพต่างๆ ของกระทรวงกลาโหม ทั้งนี้เพื่อเป็นการพบกับผู้นำชุมชนและครอบครัวของทหารกองเกินที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้ว ในพื้นที่อำเภอต่างๆ ของจังหวัดลพบุรี โดยเป็นการสร้างความเข้าใจในเรื่องของการเข้ารับราชการทหาร ในเรื่องของการเข้าไปรายงานตัวตามกำหนดเวลา หากไม่ไปรายงานตัวก็จะส่งผลเสียในด้านต่างๆ แก่ทหารกองเกินในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้ยังชี้แจงให้กับครอบครัวได้รับทราบถึงแนวทางวิธีการฝึกแบบเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเป็นระบบ รวมทั้งในเรื่องของความเป็นอยู่ในห้วงที่เป็นทหารกองประจำการที่จะต้องอยู่ร่วมกัน พร้อมกับเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ทหารกองประจำการจะได้รับในช่วงที่รับราชการทหาร นอกจากนี้ผู้ที่จบการศึกษาในระดับต้นๆ ก็จะได้รับการศึกษาให้มีวุฒิการศึกษาสูงขึ้นไปด้วย หากต้องการที่จะเข้ารับราชการทหาร ก็สามารถที่จะสอบเข้ารับราชการทหารในระดับนายสิบและสูงขึ้นไปได้ โดยเชื่อว่าถ้าบุตรหลานได้รับราชการทหารแล้ว ทางผู้ปกครองจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี สำหรับที่เดินทางมาพบกับผู้นำชุมชนและครอบครัวของทหารกองเกินในครั้งนี้ ก็เป็นการสร้างความเข้าใจที่ดี เป็นเครื่องยืนยันว่าทุกเหล่าทัพจะดูแลน้องคนสุดท้องให้ดีที่สุด รวมทั้งขอให้ผู้นำชุมชนได้ชี้แจงกับครอบครัวของทหารกองเกินทุกคนในชุมชนได้เข้าใจตรงกัน
เยี่ยมแล้วก็ทำความเข้าใจให้กับผู้ปกครองของน้องๆทหารกองเกินได้รับทราบในความจริงในข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ได้คลายกังวลในใจที่เป็นห่วงน้องๆทหารกองเกิน แล้วก็เน้นย้ำว่าถึงวันครบกำหนดตามหมายนัดเข้ากองประจำการเนี่ยก็ขอให้ไปรายงานตัวเข้ากองประจำการให้เรียบร้อยตามที่หมายนัดกำหนดครับ ในการนี้ก็ได้ให้ความมั่นใจในเรื่องของการดูแลของจะเป็นกองทัพบกหรือกองทัพเหล่าทัพอื่นนะครับ คือของหน่วยงานของกระทรวงกลาโหมทั้งหมด ผมมั่นใจว่าทุกหน่วยเนี่ยจะตั้งใจที่จะดูแลน้องๆทหารกองเกินที่จะเข้ากองประจำการในปีนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ปัจจุบันเราก็มีการปรับหลักสูตรการฝึกให้เหมาะสมกับสภาพการและก็สภาพภูมิอากาศนะครับ มีห่วงเวลาของการปรับสภาพปรับตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพื่อให้ร่างกายเขาพร้อมที่จะรับการฝึกได้ตามหลักสูตรนะครับ มีการดูแลรักษาพยาบาลต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของสวัสดิการต่างๆ คือผมขอให้ความมั่นใจว่าทางกองทัพบกตลอดจนเหล่าทัพอื่น แล้วก็หน่วยต่างๆในกระทรวงกลาโหมนะครับ จะดูแลน้องๆทหารกองเกินที่เป็นบุตรหลานของท่านอย่างดีที่สุดครับ